สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ วันนี้นะครับนะ อยู่กับผมซุปเป้พวินอีกแล้วนะครับนะ ตอนนี้เราอยู่กับใน Minecraft ที่มันฟรีนะครับนะ ผมโหลดมาฟรีเลยนะครับนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าผมโหลดยังไงเดี๋ยว ผมทำคลิปให้พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับนะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าจะโหลด Minecraft ฟรีแล้วก็โหลดมาโปเกมอนอย่างนี้ได้ยังไงโอเคไหมครับนะ ซึ่ง ผมไม่ได้จะมาเอาชีวิตรอดอะไรมากนะครับนะ นี่ก็มันจะมีให้ผมเลือกโปเกมอนนะครับจะเอาโปเกมอนแบบนี้ก็เอาเลยผมเอาตัวนี้ชอบตัวนี้เวลาพัฒนาร่างสามมันเท่มากเลย นี่ผมเกิดมาแล้วนะครับนะ ก็เป็นอย่างนี้เลย ถ้าจะปล่อยโปเกมอนของผมออกมาใช่ไหมกด R ครับ กด R ตรงที่คีย์บอร์ด นี่กดแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ นี่ เสียงน่าจะนิดหน่อยนะอันนี้ก็พอได้แล้ว นี่ครับโปเกมอนของผม แล้วกด R อีกทีเป็นการเก็บโปเกมอนของผมนะครับนะก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบเอาชีวิตรอดนะผมบินได้ผมไม่ได้เล่นแบบเอาชีวิตรอด นี่คืออะไรเนี่ย มีโปเกมอนด้วยเหรอ เอาเก็บแล้วได้อะไรเดี๋ยวดีได้ดอกไม้มา อะไรอะเลเวลสิบเอ็ดเลยเหรอผมขอปล่อยนี่โปเกมอนของผมมานี่คุณผู้ชมครับ ผมลืมบอกอะไรอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเห็นต้นแบบนี้นะครับนะ ข้างบนนี้คุณผู้ชมสังเกตข้างบนนะ มันจะมีสีแดง สีม่วง สีเหลือง สีอะไรก็แล้วแต่ มีสีมันมีสีเยอะมากเลยครับ คุณผู้ชมกดคลิกขวาไปที่ต้นไม้ หรือคลิกขวาสิที่ต้นไม้นี้ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นสังเกตไหมครับนะ จะได้นี้มา อันนี้เอาไปทำเป็นโปเกบอลนะครับนะ ถ้าสีแดงแสดงว่าเป็นโปเกบอลปกติ สีเหลืองนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ อ่ะ นี่มันก็เหมือนกันเลยนะครับนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาสอนทำโปเกมอนแรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวเอานี้ออกไปก่อนเดี๋ยวมาไหมเนี่ยโอเค นี่ครับนี่คือโปเกมอนผม อ่า ผมจะพัฒนาร่างนะครับนะ โดยการใช้เดี๋ยว candy candy อ่าการใช้ candy นะครับนะตอนแรก ต้องกด R เพื่อเป็นการเอาโปเกมอนของผมออกมาก่อนนะครับ นี่ แล้วก็กดคลิกขวาไปที่โปเกมอนของเรานะครับนะ นี่กดคลิกขวา ถ้าเป็นอย่างนี้คือ level up เลยนะครับ แต่ถ้ามันมีไม่มีหน้าอะไรแสดงว่ายังเลเวลยังไม่ up นะครับนี่ไปอย่างนี้นะครับ นี่พอได้อย่างนี้ใช่ไหมแสดงว่าโปเกมอนของผมอะเรียนรู้ท่าใหม่ออกมาแล้ว นั่นคือลิกเลียนั่นแหละ ผู้ชมต้องเลือกท่าในท่าหนึ่งออกแล้วก็เอาท่านี้ไปใส่ หรือถ้าจะไม่เอาท่านี้ครับ กดไปที่คำว่าลิก คลิกซ้ายนะครับนะ ถ้าไม่เอาถ้าคุณจะไม่เอาคำว่าลิกนะครับ กดคำว่า yes ครับ แต่ผมไม่เอา ผมจะเปลี่ยนท่า เอาท่านี้ออกนะครับนะ กด yes ครับ อย่างนี้โปเกมอนของผมก็จะมีท่าแล้วนะครับนะ นี่ นี่ กดไปเรื่อยๆครับ ได้ท่ามาใหม่นะครับนะ ก็เหมือนเดิมเลย เหมือนท่าเมื่อกี้ที่ผมสอนไปเมื่อกี้ นี่นะครับ ภาพขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าโปเกมอนของผม พัฒนาร่างแล้วนี่เห็นไหม นี่ โอเค พัฒนามาแล้วเนี่ย เก็บก่อน ผมจะลองมาสู้กับเจ้านี่ครับ ไปเลย ก็ต้องกด R ไปที่โปเกมอนเจ้านี่นะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ อ่า นี่คือท่าให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาท่าไหน เอาท่า เอาท่าบับเบิ้ล นี่ครับ นี่คือเลือดของศัตรูที่ผมโยนไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็โจมตีผมเหมือนกันแต่เลือดผมก็ลดเป็นนิดหน่อย นี่ ข้างล่างสังเกตตรงนี้นะครับ แถบนี้ก็คือ แถบนี้แถบ